สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลสิทธิบุญเลขที่ สามสิบสอง
ดิฉันนางสาวจอมขวัญวงมาลัยเลขที่สิบเจ็ด
ดิฉันนางสาวปิยภัทรสนองเดชเลขที่ยี่สิบห้า
ผมนาย Teeraphut Boriharn เลขที่ห้าครับ
ดิฉันนางสาวไอชาภูศรีดินเลขที่สามสิบห้าค่ะ
และดิฉันนางสาวธนิสรามูลคุณคำชาวเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมชั้นวางรองเท้าใต้ระเบียง ที่มาของนวัตกรรม เนื่องจากฤดูฝนทีไรมักจะเกิดเหตุการณ์ซักรองเท้าแล้วไม่แห้ง หรือรองเท้าเหม็นอับ จึงทำชั้นเพื่อเลื่อนรองเท้าออกไปตากแดด เพื่อลดกลิ่นเหม็นอับของรองเท้า
รายละเอียดของนวัตกรรมนะครับ จะเป็นชั้นที่อยู่ใต้ระเบียงที่อยู่หน้าห้อง ซึ่งเราจะติดล้อให้มันเลื่อนออกจากระเบียงไปยังด้านนอกครับ เพื่อให้รองเท้าโดนแสงแดด ซึ่งสร้างจากเหล็กเพื่อทนทานต่อแดดครับผม
ประโยชน์ของนวัตกรรมนะคะ ลดกลิ่นเหม็นอับของรองเท้า ช่วยให้เก็บรองเท้าเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ
ที่จริงเราเราคบกันนานละ Every day every day every day every day I every day I.